สวัสดีนะครับเพื่อนๆหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็จะเป็นคลิปย่อๆสั้นๆนะครับ ผมจะมา บอกวิธีอีกวิธีหนึ่งเผื่อเพื่อนๆหลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจวิธี ขนานแบตนะครับเพื่อนๆคือตัวนี้ผมก็ได้สั่งแบตลิเธียมไอออนนะครับเพื่อนๆ18650เนาะที่เขาเขียนระบุไว้ในตัวบอกว่า 9,900 มิลลิแอมป์นะครับเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้จะเท่านั้นจริงหรือเปล่าเนาะผมไม่ได้มีเครื่อง test เนาะและผมก็ได้สั่งมา 9 เซลล์นะครับเพื่อนๆ และทีนี้ แต่ละเซลล์แรงดันไม่เท่ากันเนาะผมจะมาบอกวิธีขนานนะครับ อีกวิธีหนึ่งเนาะ <coughs> คือแต่ละเซลล์มันแรงดันประมาณ 3.8 3.9 หรือ 3.7 นะครับเพื่อนๆหรือว่า มันไม่เท่ากันนั่นแหละเนาะคือผมก็ได้ทำวิธีขนานนะครับเพื่อนๆ แบบนี้นะครับผมใช้แม่เหล็กนะครับวางแต่ละเซลล์แต่ละเซลล์แล้วก็ใส่แผ่นไนเกิลแล้วก็ วางทาบอย่างนี้เลยนะครับวิธีของผมเนาะเพราะผมก็จะรื้อออกอยู่แล้วแค่ต้องการให้แรงดันมันเท่ากันแต่ละเซลล์นะครับเพื่อนๆคือบวกก็ใส่บวกต่อแบบขนานนะครับเพื่อนๆลบก็ใส่ลบต่อแบบขนานเดี๋ยวผมจะมาวัดให้ดูว่าทิ้งไว้1คืน แรงดันแต่ละเซลล์จะเท่ากันหรือเปล่าเนาะ <coughs> เดี๋ยวผมจะมาวัดให้เพื่อนดู อันนี้ผมเอามาทำไว้แบบใส่กล่องเล็กๆพวกนี้เอาไว้เป็น power bank หรือว่าทำเป็นแหล่งพลังงานของตะกงตะเกียงหรือว่า DIY ของเราเนาะ เดี๋ยวผมจะ วัดแรงดันนะครับเพื่อนๆผมจะไล่ไปทีละเซลล์นะครับ นี่นะครับ 4.004 ตัวนี้ก็ 4.004 นี่นะครับ ขนาดไว้ทิ้งไว้1คืนนะครับผม เขาก็จะ balance ให้เท่ากันหมดเลยเนาะ อันนี้ผมจะมาทำ3S นะครับผมจะมาประกอบ BMS เนาะ เพราะว่าเราต้องทำให้แรงดันแต่ละเซลล์เท่ากันหมดเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่า BMS ของเราเนี่ย BMS ตัวเนี้ย เวลาเราประกอบแรงดันของเขาไม่เท่ากันมันก็เวลาชาร์จก็จะเต็มเร็วหรือว่าจะตัดเร็วนะครับเพื่อนๆเราต้อง balance เซลล์ให้เท่ากันเนาะ BMS มันจะได้ทำงานเต็มประสิทธิภาพ อันนี้เผื่อเพื่อนๆที่ยังไม่เข้าใจนะครับผมก็มาทำคลิปสั้นๆให้เพื่อนดู พอประกอบเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกอบอีกทีนะครับเพื่อนๆ โอเค